รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮ่าฮ่า หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรายี่สิบสี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สิบสี่ ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านครับ สัปดาห์หน้านี้นับตั้งแต่วันจันทร์ที่ห้าตุลาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดตุลาคม ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าชาวพฤษภนั้นช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมานั้น ไม่ค่อยแฮปปี้นัก นะครับมีความจุกจิกหงุดหงิดใจในหลายๆด้าน แล้วถามว่าสัปดาห์หน้านี้ล่ะ นะครับคงจะต้องบอกกับชาวพฤษภแบบนี้ว่า ดาวราหูที่ทับลัคนาพฤษภอยู่นั้นนะครับได้ทำมุมโยกกับดาวอังคารที่ถอยหลัง ถอยหลังไปอยู่ในเรือนลาภะก่อนหน้านี้อังคารอยู่วินาศตอนนี้ถอยหลังไปอยู่ในเรือนลาภะ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดคือดาวอาทิตย์และดาวพุธที่โคจรตีโกนถึงลัคนาราศีพฤษภ ตีโกนถึงลัคนาราศีพฤษภแล้วก็มีดาวเกตตีโกนอยู่ด้วย นะครับสรุปความโดยรวมว่าสัปดาห์หน้านี้พฤษภแฮปปี้สบายใจขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน ใครที่สมัครงานอยู่มีโอกาสจะได้งาน ก็กล้าตัดสินใจนะครับต้องบอกว่ามันเป็นช่วงแห่งการลุ้นขยับแล้วก็ทำ ลุ้นขยับแล้วก็ทำลงมือทำไม่ใช่นอนอยู่เป็นควายเผือกไม่ได้ นะครับแต่ก็เป็นโอกาสและจังหวะที่จะได้รับความสำเร็จตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัส จันทร์ที่ห้าเป็นช่วงจังหวะที่ดีจันทร์ที่ห้าอังคารที่หกช่วงนี้ทำอะไรก็แล้วแต่จะมีคนให้การสนับสนุน พุธที่เจ็ดนะครับมีโอกาสจะได้เงินและการงานจะแฮปปี้อีกครั้งหนึ่งในวันพฤหัสที่แปด ส่วนในเรื่องของความรักนั้น นะดาวอังคารดาวเจ้าเรือนความรักถอยหลังไปเป็นลาภะ จริงๆดาวที่เดินถอยหลังเนี่ยมันเป็นการโคจรที่ไม่ปกติ แต่การโคจรตรงนี้ถือว่ายังส่งผลที่ไม่เสียหายใดๆกับชาวลัคนาพฤษภ นะครับมันจะมีอยู่บ้างที่บางทีคุณอาจจะหงุดหงิดแฟนของคุณง่ายนะครับหรือแฟนคุณอาจจะหงุดหงิดคุณง่ายเพราะดาวมันเดินถอยหลัง แต่ภาพโดยรวมๆแล้วถือว่าสัมพันธภาพยังไปในทิศทางที่ดีอยู่นะ ส่วนนะครับคนที่ยังโสดสัปดาห์หน้านี้เป็นไปได้ว่าอาจจะมีเด็กมาติดพัน แม่งติดเหล็กติดเหล็ก <laughs> ติดเด็กเว้ยนะชาวลัคนาราศีพฤษภ อย่างไรก็ดีคงต้องบอกแบบนี้ว่า ดวงความรักในสัปดาห์หน้านี้นะครับศุกร์ เสาร์อาทิตย์ นะครับเก้า สิบ สิบเอ็ด สามวันนี้เป็นสามวันที่ดี หาโอกาสไปเที่ยวกับคู่ให้ชุ่มชื่นหัวใจบ้าง หาโอกาสนะครับสวีทกันบ้างสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าดาว นะครับอยู่ในเรือนลาภะตรงนี้ส่งผลดีแต่มันเป็นการเดินถอยหลังก็พยายามพูดจากันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยอย่าไปใส่อารมณ์กันก็แล้วกันนะส่วนสัปดาห์หน้านี้การเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการเงินจะเริ่มเข้าที่ขึ้นใครที่มีหนี้สินมาก่อนหน้านี้จะรู้สึกปลอดโปร่งและก็เบายิ่งขึ้นขอให้ชาวพฤษภทุกท่านโชคดีไปก่อนครับสวัสดีครับฮ่าฮ่า
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล